สวัสดีค่ะ Ratchanok P. พรผาติกุลค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนการลงโปรแกรม อุ้ย ขออภัยค่ะ การ upload วิดีโอขึ้น YouTube นั่นเอง ก่อนอื่นค่ะ เข้าไปที่เว็บไซต์ของ YouTube ก่อนนะคะ อ่า มาแล้วเว็บไซต์ YouTube จะเห็นว่าหน้าตาคงคุ้นเคยกันดีสำหรับหลายๆคนที่เคยเล่นหรือว่าเคยเปิดฟังเพลงใน YouTube ดูวิดีโอ แต่ว่ายังไม่รู้จักวิธีการ upload วิดีโอนั่นเองนะคะ อ่ะ ก่อนอื่นต้องเข้าไปที่ Sign in ก่อนค่ะ อ่ะ สำหรับหลายๆคนที่เอ๊ะ สงสัยว่า อ้าว ก็ฉันยังไม่มีอีเมลเป็นของตัวเองนี่ หรือว่ายังไม่มี Account เป็นของตัวเองไม่ยากค่ะ เราเข้าไปที่ Create an Account นะคะ ก็สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นชื่อ ชื่อเรา อ่า ก็เป็นเมลของเรานะคะ แล้วก็ password อ่า ไล่ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จากนั้นเนี่ยนะคะ ให้คุณกด I agree to the Google แล้วก็ next step ไปนะคะ แต่อย่างในกรณีของดิฉันเองเนี่ย ดิฉันมี account เป็นของตัวเองแล้ว ก็สามารถกด sign in ได้เลย สำหรับใครนะคะที่มี account เป็นของตัวเองแล้วเนี่ย ก็สามารถกด sign in ได้เลยเช่นเดียวกัน อ่า จากนั้นก็ใส่เป็นเมลของตัวเอง ใส่ password ค่ะ แล้วกด sign in รอสักครู่นะคะ มันจะขึ้นให้ อ่า โอเค ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากนั้นค่ะ เราก็มาทำการ upload วิดีโอกันเลย โดยเข้าไปที่ upload ค่ะ กด upload นะคะ จากนั้นมันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ให้นะคะ เราก็เข้าไปที่ select file from your computer กดคลิกเข้าไปเลย ในกรณีนี้เนี่ยดิฉันได้เอาวิดีโอของตัวเองมาไว้ที่ desktop เดียที่เรียบร้อยแล้ว ก็คือกดคลิกแล้วก็ open เข้าไป อ่า เดี๋ยวมันก็จะขึ้นให้นะคะ รอสักครู่หนึ่งเออ บางทีมันก็นานไปเนาะ อ่า เขาสงสัยว่า เอ๊ะ เราไปเอาวิดีโอนี้มาจากอันนี้หรือเปล่า ถูกต้องค่ะ เพื่อที่จะแบบว่าให้เวลามันกระชั้นชิดหน่อย เพราะว่ามันเป็นไฟล์ที่ค่อนข้างเล็ก ค่ะ เรียบร้อยแล้ว ไฟล์วิดีโอของเรา complete เป็นที่เรียบร้อย จากนั้นเนี่ยเรามาตั้งชื่อค่ะ ตั้งชื่อกันก่อน ตั้งชื่อของเราก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นชื่อที่เวลามีคน search หาเนี่ยมันจะขึ้นตรงนี้นะคะ เวลา search หามันจะขึ้นตรงนี้ได้เลย และตรงนี้เป็นคำอธิบายใต้วิดีโอของเรานะคะ ก็สมมุติว่าเราก็ใส่ไปว่าเป็นคำอธิบาย อ่า แล้วก็แท็กตัวนี้เนี่ย มันจะเป็นเหมือนคำที่ช่วยให้คนเนี่ยค้นหาได้ง่ายยิ่งขึ้น ถ้าสมมุติว่าเรามีคำหลายคำเนี่ย ก็อาจจะใส่คอมมาคั่นได้นะคะ คือสามารถใส่ได้หลายคำ อย่างอันนี้ก็ใส่ไป อ่า แล้วเราก็มา choose ตรงนี้กัน ก็เลือกเป็น entertainment แล้วกันเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้ต้องการที่จะขายสินค้า แต่ว่าเราต้องการเพื่อความบันเทิงตรงนี้นะคะ แนะนำให้เลือกเป็น อ่า public ค่ะ จากนั้นเรียบร้อยเราก็ทำการเซฟ ตอนนี้กำลังเซฟให้นะคะ
ดาวนับล้านที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า
อ่า
จะมีไหมนะที่ลอยอยู่เองเฉยๆไม่ยอมโคจร
เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กลับมาดูที่หน้าวิดีโอของเรา
ดาวของฉันเชื่อว่าห่างไกลลิบลิบ แต่ดาวไหนๆมันก็อยู่ไกลกันทั้งนั้น ดาวของเธอฉันว่าก็เหมือน
มา มาแล้วนะคะ วิดีโอของเรา upload เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ลองเข้าไปดูซิ upload จริงหรือเปล่าเนาะ ตอนนี้ยังไม่มีคนดูเลยนะคะ ยังเป็นยอดศูนย์วิวอยู่
ชีวิตก็เปลี่ยนผัน เปลี่ยนไปจากเดิมเปลี่ยนจังหวะหมุนของหัวใจ เกิดอาการเธอหมุนรอบฉัน ฉันหมุนรอบเธอ
อ่า เรียบร้อยนะคะสำหรับวิดีโอของเราค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับขั้นตอนการสอน upload วิดีโอลง YouTube ค่ะสำหรับใครหลายคนที่ยัง upload ไม่เป็นเนี่ยเชื่อว่าลองทำนะคะ ลองทำสัก สองสาม ครั้งแล้วเราก็จะชินแล้วก็จะคล่องเองค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ Ratchanok P. ผาติกุลนะคะ ขอลาไปก่อน และพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ดาวทุกดวงนั้นย่อมจะแตกต่างมีเส้นทางหมุนของตัวเอง